อุ้ยลมมันมาลูกมาปะทะอย่างแรงเลยมา
อืม
ก้อนหนึ่งเลยปุ๊บปุ๊บบ้านยายก็ตุบปุ๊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 บ สังกะสีก็ปุ้งขึ้นไปเลยยายตกใจอย่างเดียวจิบหนังสือสวดมนต์อย่างเดียว
อ๋อ
<laughs> ยายสวดมนต์อ่ะพระไตรปิฎกชินบัญชรสวดหมดเลยค่ะลูก
อ๋อทำอะไร
กลัวไงคะสั่น จนมันสงบแล้วยังสั่นเพิ่งตั้งสติได้ก็เลยมาถ่ายรูปแล้วก็ไปหาผู้ใหญ่บ้าน
อ๋อ
ค่ะกลัวไงมันลมแรงมากลูกแรงจริง
อ๋อครับ
มันมาอย่างเงี้ยมาอย่างแรงเลยปุ๊บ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 ยายตกใจ เรียกสามีเรียกแฟนมาสับคัดเอาไฟสับคัดเอาไฟลง
อ๋อ
สั่นเนาะ ต้องการความอย่างนี้คนให้ลูกเปล่ามากันเอาเลย งั้นหนูไปพ้นเลยแม่เอาแม่ก็ไปหมดแล้วนั่นบ่มีหมองอยู่ได้ไปก็เลยถ่ายรูปเราก็เลยไปหาพยาบาล ที่นี่พยาบาล
สังกะสีเพิ่งไอ้เงี้ยแม่ความมาลูก
มันลมมาแรงๆแล้วมันก็หมุนติ้วเลย
อืมคือ
ทีแรกมันมาอย่างนี้ทีนี้มันไปอย่างนี้มันหมุนหมุนไปอย่างเงี้ย มันเลยเปิดออกไปแบบ อะไรเก็บไม่ทันใช้ไฟฟ้าเครื่องอะไรปั๊บปุ๊บเปียกหมด
อ๋อ